เอาละครับเพื่อนๆก็กลับสู่เพื่อนอีกครั้งนะครับอยู่แล้วสู่ช่อง TPGM Channel อีกแล้ว วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Seal Rebirth Season สอง นะครับที่กำลังจะเปิดตัววันที่ แปด ของเดือนธันวานี้นะครับตอนนี้อยู่ในช่วง test วันสุดท้ายนะครับก็คือวันนี้วันที่ หก ใช่ไหมหกธันวา test วันสุดท้ายสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้แล้วอยากจะเข้ามา test ก็ยังทันอยู่นะจ๊ะ แล้วก็เย็นเนี้ยตอน สอง ทุ่มจะมีกิจกรรม หก วี เอส หก ด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดก็โหลดมา test กันได้ก็ยังทันนะครับ แล้วก็หรือใครจะรอเล่นตอนเปิดจริงเลยก็ได้นะครับ ทุกคนแบบบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่ไม่ใช่สายแนว Pay to Win แน่นอนนะครับ ต้องฟาร์ม ต้องฟาร์มต้องล่านะครับ ถึงจะได้สิ่งที่เราต้องการมานะครับพอเข้ามาหน้าเลือกตัวละครเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นเลยว่ามีอาชีพให้เลือกเล่นเยอะมาก หมอเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่แล้วในเกมแนวนี้นะครับ แต่เซิร์ฟเราอ่ะมันจะมีตัว slash on ที่เป็น auto farm กับ slash buff ด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว ยังไงยังเป็นก็ต้องมีหมออยู่ดีอ่ะเนาะแล้วก็ Knight นะครับ Knight ก็ถือดาบแล้วน่าจะเป็นประมาณแบบดาบโล่มั้งมันเปลี่ยนอาชีพเสริมได้นะทุกคน ถ้าเวลร้อยห้าสิบมันสามารถเปลี่ยนอาชีพได้ด้วยนะครับ ตัวตลกเป็นอาชีพที่ผมค่อนข้างเกลียดพอสมควรนะครับ ตอนที่ผมมาเล่นตอน test เนี่ยผมโดนตัวตลกไล่ฆ่าอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครอยากเล่นสาย พี วี พี นะครับ ตัวตลกผมแนะนำเลยนะครับ เอ่อสายกรูแมน กรูเมนกูแมนนะครับ ก็น่าจะเป็นสายพวกสายทำอาหงอาหารนะครับ สามารถเปลี่ยนอาชีพได้ด้วยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเข้าใจเหมือนกันว่าจะเป็นพวกแบบนักล่าวัตถุดิบอะไรประมาณนั้นมั้ง Hunter หรือว่าธนูนะครับ เกมนี้อาชีพยิงไกลค่อนข้างที่จะได้เปรียบในส่วนของ พี วี พี เนาะล่ามอนต่างๆ ผมว่าใช้ว่าใช้ได้เลยนะครับ ตัว Crow เนี่ยก็จะตีไกล Hunter ก็จะตีไกลนะครับ Warrior อาชีพที่แอดแบงค์เล่นนะครับ ถือดาบใหญ่ skill โคตรมัน skill โคตรแรงนะครับ ต่อด้วย Craftman นะครับ น่าจะเป็นพวก ตัว craft ของต่างๆนะเออ Craftman อะไรนะครับ ผมก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับ สุดท้ายก็จะเป็น Magic นะครับ นักเวทไฟ นักเวทน้ำแข็งอะไรพวกนี้ก็ใครอยากศาสตร์เวทนะครับ เน้น พี วี อี แนะนำให้เลือก Magician เลย skill ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลย พอเราเข้าใจตัวละครคร่าวๆเรียบร้อยแล้ว เราเข้าไปดูตัวเกมกันดีกว่าทุกคนว่าตัวเกม Rebirth เอส เอส สอง จะน่าสนใจแค่ไหนนี่ตัวละครผมครับผมก็จับพลัดจับผลูมานะครับ เกมนี้มันเวลไวมากนะครับ เพราะว่ามันมีของคูณค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ระบบปาร์ตี้ยิ่งตี้เยอะยิ่งได้ อี พี เยอะนะครับเออเพราะฉะนั้นแล้วระบบปาร์ตี้เกมนี้จะค่อนข้างสำคัญนะครับ ไปดู map กันหน่อยดีกว่าทุกคนนี่ map ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าคนเล่นเกมซิลเป็นเนี่ยสามารถ slash แล้วก็ warp ไปที่ map ได้เลยนะครับ แต่เราต้องมีตัวของซีเกิลก่อนนะ ถึงจะใช้ได้นะครับเนาะก็ประมาณนี้ในส่วนของ map เนาะเลเวลตันตอนนี้อยู่ที่เลเวลสองร้ ห้าสิบเอ็ด นะครับ สามารถเปลี่ยนโค้งเปลี่ยนคลาสบัตรไอทง item อยู่ใน shop ได้เลยนะครับ ร้านแดงร้านเขียวเนาะในตัวส่วนของ costume ก็จัดหนักจัดเต็มมาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกของประดับต่างๆนะครับ คอร์สเดี่ยวคอร์สแยกนะครับ ก็จัดมาให้เต็มที่เลยระบบสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงนะครับ บอกเลยว่ามีให้แบบแน่นๆเล่นง่าย แต่เกมเนี่ยผมบอกเลยนะ ถ้าใครไม่เคยเล่น พี วี พี กันเดือดมากๆนะครับ ระบบบอทก็มีนะครับ เดี๋ยวผมไปดูว่าบอทยังไงนะครับอ่ะไป ไปดูสัก map แล้วกันเนาะ วิธีการบอทเกมนี้ง่ายๆนะครับ เผื่อใครไม่เคยเล่นนะ ให้กด slash หนึ่งทีนะครับ จากนั้นกด on นะครับ เนี่ย เราก็จะบอทแล้ว นะครับ มันก็จะหวดของมันเองนะเห็นไหมดูดูรอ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  วิ่งเลยหนู จวกจวกจวกดูเลยนะ แล้วก็เซิร์ฟเอ่อ Seal Rebirth เอ ส สองเนี่ยจะมี cri ด้วยนะครับ cri เป็น double ไม่มั่นใจว่า double หรือว่าหนึ่งมันหนึ่งจุดห้านะ แต่แม่งโคตรแรงดูทุกคนดูดิ ผมฟัน damage แบบเป็นล้านอะ overpower จัดๆนะครับ เราสามารถใช้ตัวซีเกิลเนี่ยมาซื้อเป็น อาร์ ซี แล้วก็ อาร์ ซี ไปซื้อของใน shop ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องห่วงว่าสายเติมน้อยนะครับ จะเล่นไม่ได้เนาะเกมนี้ยังไงมันก็ต้องเติมสู้กันอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าขยันฟาร์มผมว่าสบายนะครับสำหรับตัวเออเดี๋ยวผมกด off ก่อนนะ มันวิ่งแล้วมันติดอะไรวะ ช่วงนี้ผมฟาร์มแมงป่องทะเลอยู่นะ นะหัวเลยเนาะ เห็นนะ ผมจะใช้ระบบ buff ให้ดูนะครับ ก็วิธีการใช้ buff นะครับ ก็กดตัว slash นะครับ แล้วก็ใส่คำว่า help แล้วก็ underscore buff นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู นี่ นะผมก็จะได้ buff พระมา แต่มันเป็น buff พระเลเวลต่ำนะ เพราะฉะนั้นแล้วการมีพระก็ดีกว่าดูดิ damage เป็นล้านน่ะ ดูผมเป็น Swordsman แล้ว damage เป็นล้านนะครับนี่สามารถปิดชงปิดชุดได้ด้วยนะครับ option มันเยอะเกมนี้นะครับ ดูดิ ดูดิเองทำไมอ่ะเองจะทำไมกับพี่อ่ะน้อง พี่บอกแล้วว่าพี่ god จัดๆนะครับ ยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะนะครับ ก็ขออภัยด้วยที่อธิบายได้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ ผมก็ยังมือใหม่เกมนี้ แต่รายละเอียดใน description ของหน้าเพจเอ่อ Rebirth เอส เอส สอง เลย Discord ก็มีนะครับสำหรับตัวเนื้อหาต่างๆนะ วิกิก็มีนะครับสำหรับคนที่อยากจะหาข้อมูล monster ว่า monster drop ตรงไหนอะไรยังไงอ่ะนี่สำหรับคนที่อยากรู้ว่า monster มันสามารถดูได้ไหมครับว่ามัน drop อะไรนะครับ กด Control จากนั้นกดที่ขวานะครับ จากนั้นกด เห็นไหมก็สามารถดูได้ว่า monster drop อะไรนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆเลยนะเพราะผมก็เพิ่งมาเรียนรู้ว่า monster แต่ละตัวเนี่ยมัน drop ของไม่เหมือนกันนะครับ drop ของเอ่อ จี จี เอ็กซ์ นะครับ เอ็กซ์ ดี ประมาณนี้เพราะฉะนั้นแล้วเกมนี้เล่นไม่ยากเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยแน่นอนนะครับ มาเปิดใจเล่นดูนะครับ เปิดประสบการณ์แอดแบงค์อ่ะเพราะผมก็เพิ่งหัดเล่นเหมือนกันนะครับ จะพัดจับผูเล่นแป๊บเดียวสองร้อยสี่แล้ว เออแต่มันมีวิธีเวลให้ไวกว่านี้เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวรอเจอกันนะครับวันที่แปดเปิดจริงเลยก็ได้นะครับสำหรับคนที่แบบเดี๋ยวผมมารอเล่นเปิดจริงก็ได้หรือว่าจะรอดูวันนี้วันนี้ก็มีการแข่งโหดหกนะครับทุกคนก็ฝากไว้แค่นี้ทุกคนสำหรับตัว Seal Rebirth เอส เอส สอง นะครับสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้แล้วอยากโหลดมาเล่น Google เลย Rebirth เอส เอส สอง นะครับความมันแบบไม่มี limit นะขยี้ไปดิ ขยี้ไปดินะครับอย่าลืมแล้วก็อย่าลืมติดตามรายละเอียดข่าวสารของหน้าเพจ Rebirth เอส เอส สอง ไว้ด้วยนะครับ ลิงก์ของ Discord จำเป็นต้องมีนะครับเพราะว่าข้อมูลมันอยู่ในนั้นหมดเนาะรายละเอียดต่างๆนะครับไปแล้วทุกคน Seal Rebirth เอส เอส สอง